ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นงานแหวนนะครับบุษราคัมล้อมเพชรก้านฝังเพชรนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะบุษราคัม อันนี้ไม่ใช่เป็นบุตรสีส้มนะครับส่วนมากบุษราคัมจะออก เหมือนขวดแม่โขงนะครับออกส้มๆหน่อยนะครับก็ อันนี้เป็นบุตรน้ำทองนะครับออกจะสีเหลืองทองนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะได้อีกฟิลหนึ่งนะครับถ้าท่านใดชอบเป็นสีแนวสีทองนี่ก็ ทรงนี้เลยนะครับ บุษราคัมเม็ดนี้อยู่ที่ประมาณสามกะรัตนะฮะเพชรอยู่ที่ทั้งหมดทั้งล้อมแล้วก็ก้านอยู่ที่ห้าสิบหกเม็ดนะฮะก็ประมาณเจ็ดสิบเก้าสตางค์นะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งกะรัตนะฮะ น้ำเป็นเพชรน้ำเก้าสิบแปดนะฮะที่ร้านใช้น้ำเก้าสิบแปด vvs นะฮะ ก็ใสนะครับตามรูปเลยนะฮะ ก็ตัวเรือนทั้งหมดนี่ทั้งรวมทั้งหมด ทั้งเพชรแล้วก็บุตรด้วยแล้วก็ตัวเรือนด้วยอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เก้า กรัมนะครับสลึงขวานะครับ ก็ อันเดียวจบนะครับใส่ไปที่ใส่ไปทำงานนะหรือว่าใส่ไปออกงานนะ ทรงนี้ไม่เหมาะที่จะใส่ไปทำงานสักเท่าไหร่นะฮะ มันค่อนข้างจะใหญ่นะฮะแต่ถ้าใครจะใส่ทุกวันทำงานก็ไม่ <laughs> ตามสบายนะครับผมแต่ส่วนมากอันนี้ก็ออกงานสังสรรค์อะไรเงี้ยครับเต็มนิ้วดี เห็นไหมครับ พอดี วงเดียวจบนะครับ ชัดเจนนะฮะพอไซส์สามไซส์สามขึ้นสำหรับผู้หญิงนี่ก็ถือว่า ใหญ่แล้วนะครับสำหรับบุษราคัมถ้าใครจะใหญ่กว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่นี้ก็พอดีพอดีนะครับชัด ก็อันนี้เป็นงานของงานหน้าร้านของทางร้านนะครับ ทำไว้วางเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ วางขายเช่นกันนะครับก็ถ้าสนใจราคาก็ทักมาถามได้นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับงานหน้าร้านนะครับ ก็ ฝากติดตามภาพเคลื่อนไหวกับภาพนิ่งเนี่ยจะอยู่หลังคลิปนะครับท่านใดดูแต่ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว ไม่ได้ฟังข้อมูลก็เชิญด้านหลังได้เลยนะครับสบายสบาย แล้วก็ฝากติดตามช่องนะครับห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ